อ่านวิดีโออะไร
เอช ดี อาร์ ดีกว่าปกติยังไงอะพี่ ชัดกว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
สะพานแม่น้ำแคว
แม่น้ำแคว พวกเรากลุ่ม
ซีบ้า
บ้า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 
บ้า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 แต่ก็น่ารัก
อายเขาไหมอะ
อิ่มเยอะอะ
เดี๋ยวเราจะเอาลง YouTube
เดี๋ยวนะ
ฮะ
แม็กกี้เปเปอร์มาเยือนแล้ว
แนะนำครับช่างกล้องประจำกลุ่ม
ช่างกล้องนะที่แบบตอนถ่ายตลอดใช่ไหม
เอาเฮ้ย ให้เห็นทั้งกลุ่มหน่อย
อ่ะเหรอ
บายบายกล้องหน่อย
เอ๊ะตารางให้เอาไม่ใช่ตาราง
อายเขาไหม
เอาอันนี้แหละไปให้เขาตัดต่อกันง่ายดี
เสร็จแล้ว
เราจะเป็นคน
ก็ทำอยู่แล้ว
บ๊ายบาย
ไปเดินตรงไปตรงนี้ก็เหมือนกันใช่ปะไม่มีอะไรเราก็จำที่ตรงนี้ใช่ปะ
ใครอยากนั่งเอาเอาเลยเลย
เฮ้ยอันนี้สวยมาก
ไหน
ใครจะ planking ก็
ไปตรงนี้สวยมาก
นี่เรียนนิเทศมาดีอย่างนี้
เฮ้ยรถไฟมา
ต้องหลบรถไฟนะ
เดี๋ยวมายังเนี่ย
จริงเหรอ
เฮ้ยมาแล้ว
ใส่ได้ไหมอ่ะหลบหลังเส้นแดงครับหลบหลังเส้นแดง
จะผ่านเรานะ
หลังเส้นแดงครับ
แล้วโอ้โหจะไป
เขาฟัง
ประเทศประเทศ
ตกใจแบบจริงจัง เขาไม่นึกว่า